เป็นหน้าจอที่มีความกว้าง 12 นิ้ว ซึ่งสำหรับในตัวนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay แบบผ่านสายได้ Android Auto ผ่านสายได้ แต่ก็บอกได้เลยนะครับว่าสำหรับในตัว 12 นิ้วตัวนี้เนี่ย เล่นแค่ Apple CarPlay กับแผนที่และการฟังเพลงเนี่ย มันยังไม่ค่อยหนำใจหรือเปล่าสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็มาอยู่กับตัวกล่อง CarPlay Box MICHIGA Xplay 4 ตัวนี้เนี่ย เราทำการเชื่อมต่อนะครับ เข้ากับตัวรถ Ford Ranger Next Gen คันนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าสามารถเล่นแอปต่างๆได้ YouTube นะครับ ดูทีวีออนไลน์อย่างแอป Look TV และดู Netflix นะครับ ดูซีรีส์ผ่าน Netflix ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าการเชื่อมต่อกับตัวรถ Ford Next Gen ตัวนี้เนี่ย เชื่อมต่อกับตัว Xplay 4 กล่อง Android AI Box นะครับ Android Box CarPlay Box อัจฉริยะตัวนี้ไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง การใช้งานคอนโทรลพวงมาลัยเป็นยังไง และปุ่ม Google Assistant Bottom GAB Grab ตัวนี้ ใช้งานเป็นยังไงกันบ้างติดตามชมได้เลยครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่กับตัวรถ Ford Ranger นะครับ ในตัวที่เป็น Next Gen ตัวนี้เนี่ย นี่นะครับ หน้าจอขนาด 12 นิ้วตัวนี้นะครับ ในตัวเครื่องเล่นเดิมเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัว Ford Ranger Next Gen ตัวนี้เนี่ย นี่หน้าจอกว้างขนาดนี้เลยดูมือผมนะฮะ เปรียบเทียบกันดูเลย เล่น Apple CarPlay ได้นะครับ อ่านรายละเอียดกันหน่อยแล้วกัน สำหรับ Apple CarPlay เนี่ยก็เป็นการเชื่อมต่อนะครับ ผ่านตัวช่อง USB นั่นเอง ในส่วนต่อมานะครับ Android Auto นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อผ่านช่อง USB ด้วยเช่นกัน เป็นอย่างนี้เลยสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็อยู่กับตัวเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ นี่ เราสามารถเรียกตัวนี้ได้นะครับว่า AI Box Android Box หรือว่า CarPlay Box นะครับ ซึ่งในกล่องตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า MICHIGA Xplay 4 ทำงานผ่านตัว Apple CarPlay เดิมของตัวรถนะครับ เพียงแค่เรานะครับเชื่อมต่อ นี่ฮะมี Type C มาให้แบบนี้ หรือจะเป็นตัว Type A นะครับ ก็ใช้ได้เช่นกัน เชื่อมต่อกันเลยฮะ เมื่อเราทำการเชื่อมต่อนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด 30 วินาทีนะครับ ในการทำการเปลี่ยนตัวโหมด Apple CarPlay เดิมของตัวรถ Ford Next Gen ตัวนี้เนี่ยให้กลายเป็นจอ Android นั่นเองครับ ก็จะมีไฟขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับอ่ะลองมาดูกันหน่อย สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับที่มีไฟตรงนี้ ปุ่มตัวนี้เนี่ยสามารถสั่งการใช้งานตัว Google Assistant ได้นะครับ หรือว่าเป็นตัว Google Assistant Button นั่นเองหรือ GAB นั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สามารถใส่ SD card นะครับ ใส่ซิมได้ และมี HDMI out ด้วยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยตัวหน้าจอนะครับ ก็จะขึ้นเป็นในโหมดตัวนี้นะ เปิดใช้โหมด CarPlay ไปเลย สำหรับในตัวนี้นะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อตัว Xplay เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห แอปเพียบเลยนะครับ เปรียบเสมือนกับว่าเราเปลี่ยนตัวหน้าจอเดิมแบบนี้นะครับ ไม่ต้องทำการงัดแงะเลย เป็นจอ Android แล้วก็ internal storage ตัวนี้นะครับ ที่เก็บข้อมูลก็เป็น ROM 64 เราอาจจะเห็นเป็น 51.38 ตัวนี้นะครับ เข้าใจกันง่ายๆว่า ROM 64 System ตัวนี้นะครับ บอกกันตามตรงเลย Android เวอร์ชัน10 ครับ กด Home แบบนี้ได้อะ ลองมาดูกันหน่อย นี่คือตัวความเสถียรนะครับ ติดนิ้วติดนิ้วแบบนี้เลยปุ๊บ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  เราทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เข้ากับตัว หน้าจอตัวนี้ โดยการแชร์ Wi-Fi ไปที่ตัวหน้าจอได้ครับ หรือว่าเราสามารถใส่ซิมได้นะครับสำหรับตัวกล่อง Xplay4 ตัวนี้ ดู YouTube กันหน่อยแล้วกันนะครับ กดข้ามก่อนได้ครับแบบนี้
เติมเอสโซสุพรีพลัสสะอาดขึ้นปกป้องเครื่องยนต์
Control พวงมาลัยนะครับ ยังทำงานได้เหมือนเดิมเลย นี่ลดเสียงนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ด้วย เพิ่มเสียง
วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566
โห YouTube แบบว่าโฆษณาจัดเต็มเลยนะครับ นี่คือเพลงของพี่เบิร์ดนะครับอ่ะเลื่อนกันแบบนี้เสถียรไหมล่ะ คือ CPU 2 ตัวนะครับ 8 core ตัวเนี้ย มันเสถียร มากนี่ดูเลื่อนนี้ คลิปอื่นนะครับอ่ะ เพลงของโจอี้นะครับ ไม่ใช่ละนี่เพลงพี่เบิร์ดนะครับ เลื่อนต่อมาอย่างนี้เลยนี่เสถียรไหมล่ะเร่ง คือเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ได้เลย แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ นี่คือ YouTube นะครับ ลองไปดูแอปอื่นกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราจะเล่นกันไม่ครบนะครับ โหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store ตรงนี้เลย เนี่ยนะครับ ก็มีแอปเกมมากมายนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องเท่าไหร่นะครับ ที่เราจะเล่นเกมบนรถนะครับ ก็ใช้ในส่วนของตัวแอปนำทางนะครับ แอปในส่วนของการดูทีวีออนไลน์และดูซีรีส์นะครับ แอปต่างๆ สามารถใช้งานได้ Look TV นะครับ แอปดูทีวีออนไลน์ลองดูสักหน่อย สำหรับ Look TV นะครับ ก็คือแอปดูทีวีออนไลน์นั่นเอง ก็จะขึ้นเป็นรายการช่องต่างๆ แบบนี้ กดดูได้แบบนี้เลยครับ ช่องวัน นี่ครับ กลับไปยังแอปถ่ายทอดสดนี่ ข่าวช่องวันอะเร่งเสียงกันหน่อยครับเร่งเสียงกันหน่อยดู แบบนี้ได้เลยครับ เปลี่ยนช่องกันหน่อยแล้วกันนะช่อง 7 นะครับ สมมุติว่าช่อง 7 เต็มจอได้นะครับ ดูทีวีบนรถแบบนี้ได้เลยครับนี่ช่อง 7 ช่อง 7 ลองดูในส่วนของแอปอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับ อย่างแอป Netflix เมื่อสักครู่นะครับ เลือกบัญชีกันก่อนเลยนะครับ เป็นแมทแบบนี้ก็ได้ Play เลยนะครับ โอ้โห ดู Netflix บนหน้าจอแบบนี้ได้ด้วยเหรอครับ คือแบบใช้ได้เลย เร่งตรงนี้ได้ นี่นะครับ ดู episode ของ ซีรีส์เรื่องนี้ได้นะครับ นี่คือในส่วนของตัวแอป Netflix นะครับ เล่นแอปกันมามากมายแล้วนะครับ การนำทางกันบ้างดีกว่าครับ การนำทางอย่างตัว Google Map สำหรับตัว Google Map ตัวนี้นะครับ พิมพ์ตรงนี้ได้ สยามพารากอนแบบนี้ก็กดเลย เริ่มนำทางกันแบบนี้เลย เป็นไงนะครับ เป็นไงนะครับ ปิดเสียงของตัว Google Assistant จากตรงนี้ได้นี่ ปิดแบบนี้ไปเลย นี่ครับ ก็จะมีเวลาในการเดินทางนะครับ 6:30 นะครับ ถึงสยามพารากอน ระยะทาง 22 กิโลนะครับ 38 นาทีตัวนี้ ปิดแบบนี้ก็ได้ สั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ ลองดูกันสักหน่อยแล้วกัน อย่างมีไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ นี่พิมพ์สั่งว่าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ไปแบบนี้ ตัวเครื่องได้รับคำสั่งของผมแล้ว เส้นทางแบบนี้เลย นี่เริ่มนำทางแบบนี้เลยนะครับ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่คือ ประสิทธิภาพนะครับของตัว CPU 2 ตัวนะครับ แบบนี้มันก็คือเสถียรกีการ์ดแบบนี้เลย ออกจากการนำทางแบบนี้ได้ นี่คือการใช้งานนะครับ แอปต่างๆ บนหน้าจอเดิม 12 นิ้วจากตัว Ford Next Gen แค่เชื่อมต่อนะครับ เข้ากับช่อง USB นี่คือตัวกล่อง Xplay4 เอ๊ะ ลืมไปส่วนหนึ่งนะครับ นี่คือตัว Google Assistant Bottom นะครับ ลองกดดูกันหน่อยแล้วกัน เป็นการสั่งการด้วยเสียงนะครับ ปะหนึ่งแบบนี้ ไปเซ็นทรัลลาดพร้าว ผมพูดว่าไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
กำลังนำทางไปยังเซ็นทรัลลาดพร้าว
ดูมีเสียง Google Assistant ด้วยแบบนี้ เขาก็จะบอกนะครับว่าไปแบบนี้ได้ นี่ครับ ผมพูดแค่ว่าไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ขึ้นแบบนี้เลย ลองมาดูกันอีกสักครั้งนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะลองฟังเพลงกันบ้าง พี่เบิร์ดธงชัย นี่ปุ่ม Google Assistant ตรงนี้นะครับ พี่เบิร์ดธงชัยแบบนี้
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย
โอ้โห มาเป็นวิกิพีเดีย
ธงชัยแมคอินไตย์ ชื่อเล่นเบิร์ด เป็นนักร้องและ
เบาๆพอครับ เบาๆพอ ดู YouTube กันดีกว่าครับ อยากฟังเพลงใครนะครับ กดปุ่ม Google Assistant Bottom แล้วสั่งการได้เลยครับ อยากฟังพี่เบิร์ด อยากฟัง The Parkinson นะครับ ไม่พลาดเลย เป็นแบบนี้ครับ นี่คือการใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวแอปต่างๆ และฟังก์ชันพื้นฐาน ในส่วนต่อมานะครับสำหรับตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ เปลี่ยนจากผ่านสายชาร์จนะครับ เดิมๆของรถให้กลายเป็นแบบไร้สายได้ เป็นยังไงกันบ้างติดตามชมได้เลยครับ ในส่วนต่อมาเลยครับ ก็คือในตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนจากการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ผ่านสาย ให้กลายเป็นการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ เพียงเชื่อมต่อบลูทูธ ผมเคยทำการเชื่อมต่อไว้กับเครื่องผมแล้วนะครับ โทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้นะครับ มาดูกันสักหน่อย BT นี่ฮะ เชื่อมต่อแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยวิธีการใช้ตัว Apple CarPlay นะครับ เราก็ไปที่ตัวแอป Auto Link ตัวนี้เลยครับ iPhone เครื่องนี้นะครับ กับตัวโทรศัพท์ก็จะเริ่มเนี่ยส่งข้อมูลหากัน iPhone กับตัวหน้าจอตัวนี้เลย เป็นการจริงๆ คือการส่งข้อมูลนะครับ กับตัวกล่อง MICHIGA Xplay4 ตัวนี้ต่างหากนะครับ นี่ Apple CarPlay ที่ เราไม่ค่อยคุ้นเคยในมุมมองแบบนี้นะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ นี่โทรศัพท์ iPhone SE เครื่องนี้ไม่มีสายนะครับ เชื่อมบลูทูธมาแบบนี้เลยนี่ ในส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ตัวนี้ รายการโปรดนะครับ การโทรล่าสุดแบบนี้ การกดรายชื่อบนหน้าจอนะครับ หรือว่า เบอร์โทรตรงนี้เนี่ย กดแบบนี้เลย สามารถทำได้สะดวกมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นการอิงข้อมูลจากตัวโทรศัพท์ iPhone นั่นเอง ในส่วนต่อมาดีกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่อย่าง Apple Map แผนที่ Google Map นะครับ Apple Map กันก่อนเลย คือมันเสถียรมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นการทำงานจากตัว CPU ของ iPhone นั่นเอง ค้นหาแบบนี้พิมพ์ได้ครับ แถวนี้ก็จะเป็นThe Mall Shopping Center นะฮะ The Mall บางกะปิแบบนี้ เริ่มนำทางแบบนี้เลย นี่ครับเสถียรแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัว Apple CarPlay เนี่ยก็จะมีเวลาที่เราจะเดินทางไปถึงนะครับ ระยะเวลาในการเดินทางและระยะทางตรงนี้ด้วย เป็นในลักษณะนี้เลยนะครับออกจากการนำทางจากตรงนี้ได้ ในส่วนต่อมากันเลยดีกว่าครับ อย่างตัว Google Map Google Map นี่ โอ้โห เป็นงี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ Impact Arena นะครับ Challenger Hall 3 นะครับ มาครับ เดี๋ยวเราลองสั่งการด้วยเสียงกันจากตัว Google Map กันหน่อยดีกว่าครับ นี่ ห้าง Central World ผมสั่งว่าห้าง Central World ไป ตัวเครื่องได้รับคำสั่งของผม นี่ Central World ก็กดแบบนี้เลย เริ่มนำทางครับ ก็จะมีในส่วนของตัวระยะเวลาในการเดินทาง เวลาที่เราจะเดินทางไปถึงและระยะทางด้วยนั่นเอง นี่เราอยู่ที่งาน Motor Expo นะครับ เสถียรแบบนี้เลยนี่ ปืดปาดปืดปาดนะฮะ จริงๆก็มีตัว WAS ด้วยนะครับ ตัว WAS ตัวนี้ การฟังเพลงกันบ้างดีกว่าครับ อย่าง Spotify นะครับ แล้วก็ JOOX Spotify ดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลาเล่นตัว JOOX เลยนะครับ เพราะบอกได้เลยว่าตัว JOOX เนี่ย ในตัว Apple CarPlay ยังทำได้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เลย control พวงมาลัยนะครับ ยังทำงานได้เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ เพิ่มเสียงลดเสียงแบบนี้ ปิดเสียงกันไว้ก่อนนะครับสำหรับตัว Apple CarPlay ตัวนี้เนี่ย Spotify นะครับ กดหยุดเพลงจากตรงนี้ได้ กดเร่งเพลงได้นะครับ จากการกดค้างตรงปุ่มข้ามเพลง กดค้างปุ๊บ ดูเวลาดีๆนะฮะ นี่เวลาจะเร่งได้ดู นี่คือการเร่งเพลงนั่นเอง กดหนึ่งครั้งเพื่อข้ามเพลง กดหนึ่งครั้งเพื่อข้ามเพลงนะครับ ซึ่ง control พวงมาลัยเนี่ยในปุ่มข้ามเพลงก็ยังทำงานได้ด้วยเช่นกันนะลองดู กดคลิกหนึ่งนะครับข้ามเพลงแบบนี้เลย เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับ เจ๋งมาก แล้วก็สำหรับเราสามารถดูคิวเพลงได้จากตรงนี้ไปที่คิวเนี่ย ลมหนาวเซนหยาบนะครับ ดูได้แบบนี้เลย ถ้าชอบเพลงนี้นะครับ กดหัวใจได้ นี่กดหัวใจอย่างนี้ เพลงนี้ก็จะถูกเพิ่มไปยัง playlist เพลงที่ถูกใจนะครับลองดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ลมหนาวเซนหยาบมาโผล่แบบนี้แล้ว ในขณะที่เราฟังเพลงนะครับ หน้าซ้ายสุดของเมนู คือการทำงานรวมนั่นเอง นี่คือตัว Google Map นะครับ กดออกได้ นี่คือตัว Spotify นะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือ การเล่นนะฮะ ในส่วนของตัว Apple CarPlay การทำงานรวมอยู่ที่หน้าซ้ายสุด เมื่อเวลาถึง 6 โมงเย็นนะครับ ทุกท่านเห็นเลยเมื่อกี้นี้ 6 โมงเย็นปุ๊บ หน้าจอตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนเวลานั่นเอง กลายเป็นแบบโหมดตอนกลางคืนนะครับ มีแอปอะไรอีกบ้างลองดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ Zoom นะครับ Webex Meet นะครับ Microsoft Teams แบบนี้ โอ้โห ใช้งานได้เลย เป็นการใช้งานแอปการประชุมและการเรียนออนไลน์นะครับ ที่ยอดนิยมมากๆ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแอปเหล่านี้เนี่ย จะรองรับในมุมมองของการโทรศัพท์ ก็คือการวางสายนะครับ การรับสาย การปิดเสียงนะครับ ต่างๆ พวกนี้นั่นเอง นี่การใช้งานตัว Apple CarPlay นะครับ แบบไร้สายนะครับ จากตัวโทรศัพท์ iPhone SE เครื่องนี้ มายังตัวหน้าจอตัวนี้ สะดวกสบายมากๆเลยแหละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวการใช้งานในส่วนของตัวกล่อง Xplay 4 ซึ่งทำการเชื่อมต่อนะครับเข้ากับตัวรถ Ford Ranger Next Gen ตัวนี้เรียกได้ว่า 12 นิ้วตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นจอ Android สมบูรณ์แบบเล่นแอปได้อย่างเพียบแล้วก็โหลดแอปได้อีกเพียบเลยนะครับ ซึ่งสำหรับตัว Xplay 4 นะครับก็ต้องขอบอกตามตรงเลยว่าการเชื่อมต่อเนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อได้แค่กับรถตระกูล Ford เท่านั้น เพราะว่าตอนที่แล้วเนี่ยผมก็ทำการรีวิวกับตัว Ford Everest ไป ตอนนี้เนี่ยก็มาเจอกันกับตัว Ranger Next Gen ตัวนี้ แต่ว่ากล่อง Xplay Box เนี่ย Xplay 4 ตัวนี้นะครับ CarPlay Box ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อเข้ากับรถได้อีกหลากหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Corolla Cross นะครับ ตัว Toyota Fortuner ที่เป็น Legender นะครับ หรือว่าในรถอีกหลาย ๆ รุ่นที่เชื่อมต่อตัว Apple CarPlay ผ่านสาย เพราะว่าในส่วนของตัว Xplay 4 ตัวนี้เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อตัวหน้าจอนะครับให้กลายเป็นจอ Android ผ่านระบบของตัว Apple CarPlay ผ่านตัวช่อง USB นั่นเองครับ